ประกันสุขภาพเหมาจ่าย ยี่สิบห้า ล้าน เบี้ยคงที่สำหรับเจ้าของกิจการ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวประกันสุขภาพเหมาจ่าย ยี่สิบห้า ล้านที่ฟ้าวางแผนทำให้ตัวเองนะคะ จะเป็นเบี้ยจ่ายคงที่เลย แล้วฟ้าวางแผนที่จะจ่ายถึงแค่อายุ หกสิบ ปี พอหลัง หกสิบ ปีไปแล้วนะคะ ฟ้าก็จะให้มูลค่ากองทุนในตัวประกันสุขภาพที่ฟ้าวางแผนไว้นะคะ จ่ายเบี้ยประกันให้ฟ้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี เพื่อให้ cover แผนประกันสุขภาพระยะยาวค่ะ ส่วนแผนความคุ้มครองสุขภาพเหมาจ่าย ยี่สิบห้า ล้านมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ กรณีเรานอนรักษา admit เป็นผู้ป่วยในนะคะ ก็จะมีค่าห้องค่าอาหารค่าบริการโรงพยาบาลอยู่ที่ เก้าพัน บาทค่ะ ถ้าเป็นค่าห้อง ไอ ซี ยู อันนี้ก็คือจ่ายตามจริงนะคะ รวมแล้วไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน ส่วนค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัย ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการรักษา แล้วก็ค่าบริการทางการพยาบาล ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็จ่ายตามจริงค่ะ ทั้งปีนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อปี ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์สำหรับกลับบ้านนะคะ อันนี้ก็จ่ายตามจริงนะ ปริมาณไม่เกิน เจ็ด วันต่อครั้งค่ะ ส่วนค่าแพทย์ตรวจรักษาประจำวันนะคะ ต่อวันอยู่ที่ หกพัน บาทค่ะ ทั้งนี้ไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อการเข้ารักษาครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนการรักษากรณีผ่าตัดนะคะ ค่าห้องผ่าตัด ค่ายา ค่าแพทย์ ค่าวิสัญญี ค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ ค่าผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องเข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน อันนี้ก็จ่ายตามจริงอยู่ในเหมาจ่ายไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อปีค่ะ ส่วนผลประโยชน์กรณีเป็นผู้ป่วยนอกนะคะ เบิกอะไรได้บ้างนะ ทั้งหมดก็จะเบิกจ่ายตามจริงทั้งปีไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อปีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยกรณีที่เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วันก่อนและหลังการเข้าพักการรักษาเป็นผู้ป่วยในนะคะ ส่วนกรณีที่คุณหมอนัด follow up นะคะ เป็นการรักษาต่อเนื่องหลังจากที่เรา admit ไปแล้วนะ สามารถเบิกได้นะคะ สูงสุด สอง ครั้งภายใน สามสิบ วันค่ะ กรณีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเข้ามารักษาได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อันนี้ก็อยู่ในวงเงินเหมาจ่ายนะคะ ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังการเข้ารักษาเป็นผู้ป่วยในนะคะ สามารถเบิกได้สูงสุด สอง ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่ะ กรณีล้างไต คีโมฉายแสง ค่าเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ หรือว่าผ่าตัดเล็ก อันนี้ก็คือจ่ายตามจริงเลยนะคะ ในวงเงินไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อปีค่ะ และกรณีรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยนอกนะ ด้วยโรคทั่วไปนะคะ อันนี้สามารถเบิกได้สูงสุดต่อครั้งอยู่ที่ สองพัน บาท สูงสุด สามสิบ ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ก็คือรวมแล้วไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อปีกรมธรรม์นั่นเองค่ะ และพิเศษนะคะ คุ้มครองกรณีโรคร้ายแรงเนี่ย ผลประโยชน์สูงสุดต่อปีเนี่ยจะเบิ้ลเป็น สอง เท่านะ จาก ยี่สิบห้า ล้านเป็น ห้าสิบ ล้านนะคะ ถ้าเกิดรักษาในกรณีที่ได้รับการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด สอง โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน สาม การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ สี่ โรคมะเร็งระยะลุกลาม ห้า การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก หก การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ เอออร์ตาค่ะ ซึ่งพวกนี้นะคะ เราจะสามารถเบิ้ลจาก ยี่สิบห้า ล้านเป็น ห้าสิบ ล้านได้ ในปีแรกที่ตรวจเจอ และต่อเนื่องไปอีก สาม ปีกรมธรรม์ค่ะ ผลประโยชน์อื่นๆในแผนนี้ก็จะมีเงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งนอกจากแผนเหมาจ่าย ยี่สิบห้า ล้านแล้วนะคะ ฟ้าก็เลือกที่จะใส่สัญญาเพิ่มเติมเข้าไปในตัวของกรณีชดเชยนอนโรงพยาบาลได้คืนละอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็ตัวหลักที่ทำนะคะ ก็เป็นตัวประกัน UnitLinked ควบการลงทุนนะที่ทุนประกันชีวิต หนึ่ง ล้านบาทค่ะ เรามาดูโมเดลกันนะคะ ซึ่งเบี้ยที่ฟ้าจ่ายทั้งหมดเนี่ย ฟ้าก็จ่ายปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ หรือว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง ฟ้าจะจ่ายตั้งแต่ปีที่หนึ่งนะ ไปจนถึงปีที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จ่ายทั้งหมด ยี่สิบเก้า ปีนะ ตอนนั้นนะคะ ฟ้าก็จะอายุ หกสิบ ปี ซึ่งมูลค่ากองทุนณผลตอบแทนประมาณการอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่ากองทุนณตอนอายุ หกสิบ ปีเนี่ยจะมีมูลค่าอยู่ที่ สามล้านสามแสนแปดหมื่น กว่าบาทค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ตั้งแต่อายุ หกสิบเอ็ด ปีไปจนถึง แปดสิบห้า ปีค่ะ ฟ้าก็จะไม่จ่ายประกันแล้วนะคะ ก็จะให้มูลค่ากองทุนตรงนี้ค่ะ มีหน้าที่ทำหน้าที่แทนในการจ่ายให้ฟ้าไปเลยนะคะ ทำให้ฟ้ามีความคุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี ฟ้าก็สบายใจแล้วนะคะ ว่าหลังจาก หกสิบ ปีก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเองแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจแบบประกันแผนนี้นะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาให้ฟ้าออกแบบส่วนตัวให้ได้เลยนะคะ